ไงลายบ่าว ให้นอนไม่ยอมนอน นั่งหลับแล้วที เป็นไงอ่ะ เอางูกงูกงูก เอางูก <laughs> งูก ให้นอนไม่ยอมนอน เอางูก เอางูก ทำไงต่อ ทำไงต่อ เอา <laughs> ก็ไม่รู้จะทำยังไงอะนะเอา ให้หลับไม่ยอมหลับ ให้นอนไม่ยอมนอน ส่งนมให้แล้วก็ไม่ยอมรับ ทำยังไงอะ เอาคลานมาดิ คลานมา <laughs> หาที่นอน <laughs> คลานหาที่นอน เอายังไง ยังไงต่อ ยังไงต่อ <laughs> เลื้อยเหมือนงูเลยอ่ะ <laughs> เอา ยังแข็งยังตุนอ่ะ ไม่ยอมหลับนะ ไม่ยอมนอนอีกนะ เอา เป็นไง เป็นไงต่อ เป็นไงต่อ เลื้อย เอา เลื้อย เลื้อย <laughs> เอา เลื้อย เอา ทำไงต่อ ทำไงต่อ เอา นั่งหลับสิครับ นั่งหลับสิครับ เอา นั่งหลับ เอา เอา